สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เป็นวันหยุดของดาว เพราะว่าปกติแล้วดาวทำงานอาทิตย์หนึ่ง6วัน วันหนึ่งทำ4ชั่วโมงก็คือตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง2ทุ่มนะคะ ร้านอาหารของดาว วันนี้ดาวจะมาให้ข้อมูลในเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเด็กนักเรียนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย อันนี้ดาวจะยกตัวอย่างในเคสของลูกสาวของดาวนะคะ ที่ตอนนี้เขาอายุ 21 ปี แล้วก็เรียน อยู่ที่บริสเบนเขาก็คือเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย คือน้องอายุ 21 ปีอะค่ะ น้องนุกคือแล้ว ทำงานก็คือเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่ร้านอาหารนะคะ อันนี้ ได้ชั่วโมงละ 25 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ25 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย เขาทำ 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ก็จะได้ประมาณ 500 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ อันนี้ น้องก็คือเรียนตั้งแต่ มีเรียนก็คือเรียน 4 วันนะคะ ก็คือหยุดวันหนึ่งก็คือวันอังคารที่เป็นวันหยุด แล้วก็วันศุกร์นี่ก็คือจะเรียนแค่ครึ่งวัน และหลังจากเลิกเรียนแล้วน้องก็จะไปทำงาน ที่เป็นผู้ช่วยกุ๊กในร้านอาหารน่ะนะคะ เขาจะให้น้องชั่วโมงละ 25 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย ตกราวอาทิตย์หนึ่งน้องก็จะได้จากเงินที่ทำงานนี่นะคะ ประมาณ 500 เหรียญ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ได้จากที่ทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊ก และน้องก็ยังทำอีก งานหนึ่งก็คืองานทำความสะอาด ตามบ้านน่ะนะคะ อันนี้คือชั่วโมงละ 30 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย แต่น้องก็ทำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ประมาณตกประมาณ 6-7 ชั่วโมงอะค่ะ บ้านหนึ่งก็ ทำประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ว่า เจ้าของบ้านจะให้น้องทำกี่ชั่วโมง ก็คือชั่วโมงรายได้ในการทำความสะอาดก็จะอยู่ประมาณที่ 30 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย อันนี้ก็ plus ไปจาก บวกไปนะคะ เพิ่มจากน้องเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่ร้านอาหาร แล้วก็เวลาเรียนคือเขาก็จะจัดแบ่งให้ แบบว่าไม่ชนกับตารางการทำงานนะคะ เจ้าของร้านอาหารแล้วก็ เจ้าของบ้านก็คือเขาจะใจดีมาก ก็คือดูว่าเวลาไหนที่เราไม่ว่างเขาก็จะไม่นัดเวลานั้นนะคะ เขาก็จะนัด เวลาที่เราว่างให้ไปทำความสะอาดบ้าน เจ้าของร้านอาหารก็เหมือนกัน เขาก็จะดูตารางเวลาว่าน้องอ่ะ เวลาไหนวันไหนที่น้องไม่ไปเรียน เขาก็จะ จัดตารางเวลานั้นให้ ส่วนเรื่องเรียนอันนี้ รัฐบาลออกให้ฟรีหมดนะคะ ค่าเทอมค่าเรียนน้องจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ น้องเรียนอยู่คอร์สของเทคโนโลยี dentist ก็คือทำในเรื่องของเกี่ยวกับการ ทำ ในส่วนของ ทำฟันปลอมอะนะคะในหล่อฟันปลอมหรือว่าออกแบบฟันปลอมสำหรับไอ้ลูกค้าที่ไปที่ dentist หรือว่าร้านฟันแล้วฟันมีปัญหา คุณหมอก็จะ สั่งว่าจะต้องทำในแบบ ฟันปลอมในรูปแบบลักษณะไหน อันนี้ก็จะส่งไป ให้กับทางแลบก็คือหน่วยงานที่น้องทำอะนะคะ ให้ทำฟันขึ้นมา อันนี้คอร์สของน้องนะคะ จะทำอยู่ประมาณ โอ้ยจะเรียนอยู่ประมาณ2 ปีค่ะ ถ้าหลังจากนั้นน้องน้องอยากจะเป็นแบบ master หรือด็อกเตอร์เลยก็สามารถไปเรียนต่อที่มหาลัย ได้อีก 2 ปี แล้วน้องก็จะได้ประกาศนียบัตรสูงสุดของเทคโนโลยี dentist นะคะ พูดถึงเรื่องค่าแรงของ คนออสเตรเลียกลับมาที่ค่าแรงของคนออสเตรเลียนะคะ ค่าแรงถ้าเขาค่าแรงนี่เขาจะ จัดอยู่ในรู้สึกว่า ตามเกณฑ์อายุหรือว่า ตามงานที่ทำอะนะคะ อย่างถ้าพื้นฐานเลยตามเกณฑ์อายุ ก็จะเป็นว่าประมาณต่ำกว่า 18 เนี่ย ค่าแรงก็จะอยู่ประมาณ6 เหรียญหรือว่า 7 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ก็คูณเงินไทยไปค่ะ เงินไทยทุกวันนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ 22 หรือ 23 นะคะ เราก็คูณไปว่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่ เขาจะได้รับเงินเป็นชั่วโมงอะนะคะ คนที่นี่ส่วนตัวดาวเองเคยจ้างเด็กมา ทำล้างจานที่ร้านอะนะคะดาวเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ดาวก็จะให้น้องประมาณ 9 เหรียญเพราะว่าน้องทำงานดี ให้เขาทำประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ 3 ชั่วโมงอะค่ะวันมาเวลาที่เรายุ่งจริงๆ ให้เขามาช่วยล้างของเก็บของเวลาหลังที่เราเลิกงาน ส่วนค่าแรงสำหรับ คนที่ skill ก็คือว่ามีความชำนาญในการทำงานเนี่ยค่าแรงก็จะแตกต่างจากนี้ไปนะคะ คือค่าแรงไม่ตายตัวแต่ว่าสำหรับ ธรรมดาแล้วคนธรรมดาคือไม่ skill ไม่มีความรู้แบบชำนาญในด้านใดๆเนี่ยเขาก็จะให้เป็นตามเกณฑ์อายุไปอะค่ะส่วน ถ้าอายุเลย 18 up ขึ้นไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียหรือว่า ก็ประมาณ 20-25 ไม่เกินนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีความชำนาญ พิเศษก็จะได้ค่าแรงประมาณนี้ แต่ดาวว่า สำหรับคนที่มีค่าแรงที่ ไม่สูงหรือว่าไม่เพียงพอนะคะ รัฐบาลเขาก็จะมี เงินช่วยเหลืออีกระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วคุณไม่ได้ชั่วโมงไม่เพียงพอสำหรับรายได้ค่าใช้จ่าย คุณก็สามารถไปยื่นเรื่อง ขอเงินช่วยเหลือจาก Centrelink ได้ ซึ่งพูดกับวกกลับมาถึงไอ้เงิน เรียนฟรีที่รัฐบาลให้เกี่ยวกับลูกสาวดาวนะคะ ที่ไปเรียนที่คอร์ส Brisbane คอร์สไอของเทคโนโลยี dentist นะคะ คือรัฐบาลนี่ก็คือช่วยจ่ายให้หมดเลยนะคะ และ อีกอย่างหนึ่งรัฐบาลยังช่วยเกี่ยวกับค่าเช่าด้วย ค่าเช่าเนี่ยน้องจะจ่ายอยู่ที่อาทิตย์หนึ่ง150 เหรียญรัฐบาลก็ช่วย 50%ก็คือครึ่งหนึ่งที่เหลือก็คือน้องก็ต้องจ่ายเอง แต่อันนี้ก็คือจากที่ดาวเล่ามาก็คือน้องก็จะดูแลตัวเองคือ take care ตัวเองได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าน้องจะมีเงินจากน้องทำงานด้วย เข้ามา support ตรงนี้ จากสวัสดิการดีๆนะคะของทางออสเตรเลียรัฐบาลออสเตรเลียที่ช่วยสำหรับไอ เด็กเรียนหนังสือนี่สำหรับ คุณแม่ที่เป็น PR หรือว่า Citizen นะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษ เหมือนกับที่ลูกสาวดาวได้ตอนนี้นะคือเรียนฟรีแล้วก็ค่าช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเช่า 50% นะคะ เงินเรียนตรงนี้คือพอจบแล้วไม่ต้องมาจ่ายคืนรัฐบาลนะคะ นี่คือถือว่าเป็นสิทธิพิเศษที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียให้ ดาวก็คือ ภูมิใจตรงนี้ค่ะ ที่มาได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังจากประสบการณ์ก็คือทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงนะคะ เป็นประสบการณ์เรียนที่ดาวแบบว่าเป็นคนติดต่อแล้วก็ แนะนำลูกให้ไปเรียนนะคะ เราถึงได้รู้ลึกว่าเงินที่รัฐบาลช่วยเท่าไหร่ แล้วก็ ค่าเรียนที่จ่ายจริงเท่าไหร่ ค่าเช่าที่รัฐบาลให้ช่วยเหลือเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจในเรื่องของ เงินสวัสดิการหรือว่าค่าแรงที่ รัฐบาลออสเตรเลียให้ก็สามารถสอบถามดาวมาได้นะคะ ดาวก็ถ้าดาวไม่รู้ดาวก็จะไปหาข้อมูลมาให้อะค่ะ คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามนะคะ ดาวจะพาเพื่อนๆมาทำงานที่ร้านอาหารของดาวค่ะ เรามาดูกันว่าร้านอาหารของดาวยุ่งขนาดไหนดาวถึงสามารถ บอกได้ว่าธุรกิจร้านอาหารของดาวประสบความสำเร็จ ดาวสามารถซื้อบ้านจากธุรกิจร้านอาหารในออสเตรเลียนี้เอาเงินไปซื้อบ้าน แล้วก็จ่ายลูกเรียน โรงเรียนเอกชน เรามาตามมาดูกันนะคะ คลิปหน้าดาวจะพามาดูค่ะว่าดาวทำงานร้านอาหารยุ่งขนาดไหน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บาย